มีให้ค่ะมากมาย
เยอะแยะเลย
เยอะแยะทุกสิ่งอย่าง
ค่ะค่ะ ท่านผู้ชมคะ
ผลิตภัณฑ์เยอะแยะ
ในช่วงหน้านะคะชลธิภากับอาจารย์เพ็ญจันทร์จะพาท่านไปพบกับผู้แนะนำของอาจารย์เองนะคะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ
ค่ะ
พบกันช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณภพ
ค่ะ
คุณภพโยธิกานนท์ภพมือโปร
ครับผม
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะผู้แนะนำค่ะ
อาจารย์เป็นคนให้ฉายา
ผู้แนะนำ
ผู้แนะนำอาจารย์ทำไมถึงให้ฉายาว่าภพมือโปรเพราะอะไรอาจารย์
มีหน่วยเฉพาะกิจรวดเร็ว
โอ้โห มีหน่วย
ช่วยมือดิฉันเป็นมือซ้ายมือขวาให้ให้เลยนะคะ
หน่วยที่ว่าคือหน่วยอะไรคุณภพ
หน่วยบริการเคลื่อนที่เร็ว โอ ทู ครับผม
เคลื่อนที่เร็วไปเคลื่อนที่ทำอะไรบ้างคุณภพ
แนะนำความรู้ให้เกษตรกร
อ่า ให้ความรู้เกษตรกรเกี่ยวกับ
การใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู อย่างครบถ้วนกระบวนความสมบูรณ์แบบที่สุด
อ่า อ้าวโห ใช้แล้วคือได้ผลว่างั้นเถอะไม่ผิดหวังถ้าเกษตรกรใช้
ครับผม
หน่วยเคลื่อนที่เร็ว
ยังมีความรู้ใช่
อ่า เริ่มตั้งแต่เห็น เดี๋ยวอาจารย์ เห็นบอกว่าบางคนนะ
ฉันเอง
เกษตรกรบางคนบอกว่า ซื้อโอโทไปแล้วมีปัญหาเรื่องแรงงานที่จะฉีดที่จะใช้ คุณภพจัดการให้
ต้อง ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาก็คือ
ใช้ไม่เป็น
ใช้ไม่เป็น
ค่ะ
อันนี้ก็รับผิดชอบ
ไม่มีบุคคลมาช่วย
อ่า
ก็มีทีมเฉพาะกิจนะคะดวนเลยตามสั่งเลยนะคะ
เอ่อ ถือว่าความพร้อมตรงนี้เต็มที่
เวลานี้ค่ะ เต็มที่เลยนะคะ
อ่า
ช่วยเหลือได้
ในส่วนเต็มที่คุณภพเต็มที่เฉพาะในเขตอำเภอหนองเรือไหมหรือว่า
ทั่ว
ครอบคลุมไปทั้งหมด
ทั่วภาคอีสาน
ผมเริ่ม จาก อำเภอหนองเรือและตอนนี้ควบคุมทั่วภาคอีสานแล้วครับ
อ่า โอ้ค่ะเราเริ่มต้นที่หนองเรือก่อน แล้วก็ครอบคลุมไปพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณภพคะวันนี้นะคะ มีท่านผู้ชมหลายหลายคน ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอโอทูจะดีไม่ดียังไงใช่ไหม
อืม จะติดต่อใครแค่ไหน
อ่ายัง อ่า เหมือนที่อาจารย์พูด
ได้เมื่อไรค่ะ
รู้แล้วล่ะ รู้มานาน แต่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนจะใช้ยังไง คุณภพฝากบอกไปถึงท่านผู้ชมหน่อย
เบอร์ของใคร
ครับผม สำหรับเกษตรกรที่ อยากได้ความรู้แล้วก็อยากใช้ ผมจะแนะนำอย่างถูกต้องแล้วก็ บริการอย่างชัดเจนนะครับก็คือ
อ่าและรวดเร็ว
รวดเร็ว
อ่า
เป๊ะแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่พืชผักทุกชนิด
อ่า มีเบอร์โทรไหม
มีครับผม
บอกเลยค่ะ
เบอร์ฮอตไลน์ครับ
อ่า
ออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า สองครับ
ค่ะ
รับรองถึงแน่ค่ะ
ค่ะ โทรมาได้เลยค่ะท่านผู้ชม
แน่
แล้วท่านผู้ชมก็จะได้ผลงานดีๆ เหมือนของอาจารย์เพ็ญจันทร์
ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้นะคะ ถือได้ว่าพวกเราสามคนนำแต่สิ่งดีๆมาฝากให้ท่านผู้ชมแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็ต้องลาท่านผู้ชม
ค่ะ
นะคะ
พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
อ่าพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
ความเจริญเติบโตของสวนดิฉันต่อไปอีกนะคะ
ค่ะ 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 เราทั้งสามคนก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม ไปดูยางพาราของอาจารย์เพ็ญจันทร์ที่จังหวัดขอนแก่นมาแล้ว สวยไหมคะ งามไหมคะ สวยแล้วงามแล้วนะคะ แต่อาจารย์เพ็ญจันทร์บอกว่ามันยังกรีดไม่ได้เลย เพราะมันยังเล็กอยู่ มันแค่ไม่กี่ปีเอง แต่อาจารย์เพ็ญจันทร์บอกว่าประทับใจมากๆเลย จากที่นำผลิตภัณฑ์ของ โอ ทู ไปใช้ทุกรุ่นทุกรอบบอกเลยว่าได้ผลดีมากๆ แต่วันนี้นะคะ มีเกษตรกรที่จังหวัดน่านนี่แหละค่ะ ชลธิภาพาท่านผู้ชมขึ้นไปที่จังหวัดน่าน ไปดูผลผลิตเกษตรกรที่นำ โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมค่ะ ตัวนี้แหละตัวเอกเลยค่ะ ไปใช้กับยางพารา เอาไปกรีดแล้วต้นยางนะคะ มีการกรีดแล้วน้ำยางไหลดีมากๆเลย เจ้าของสวนบอกว่าโอ้โห ตั้งแต่ปลูกยางมาไม่เคยเห็นเลยค่ะว่า ผลผลิตมันได้มากมายขนาดนี้ แล้วคุณชวนนะคะยังพาพวกเราไปดูขั้นตอนในการผลิตยางแผ่นนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ อย่างดีเลยบอกเลยว่าคุณชวนเนี่ยมีการดูแล ผลผลิตของเขามีคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วจะต้องประทับใจ ด้วยกันกับคุณชวนแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องตามคุณชวนไปในช่วงหน้าค่ะ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้นเปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลางช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
เวลาที่คุณดูดีเนี่ย
จอย นี่พี่สาวแกเหรอ
ไม่ใช่
แล้วนี่ใครอ่ะ
ภรรยาพ่อ
นะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟ ทู โทรเลย
ค่ะตอนนี้ชลธิภาอยู่ที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะคะ พาท่านผู้ชมมาติดตามผลงานที่เกษตรกรได้นำ โอ ทู Super Premium มาใช้กับสวนยางพาราค่ะ ระยะเวลาห่างกันประมาณเดือนกว่าๆ เกษตรกรบอกว่าใช้แล้วใช้แล้วได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้จะได้ผลดีไม่ดียังไงเราก็ต้องตามไปดูว่าจะแน่ขนาดไหนนะคะ ตามชลธิภามาค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ใช่คุณชวนไหมคะเนี่ย
ครับผม
ห่อหน้าห่อตาที่จำไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมเอ่อเป็นยังไงวันนี้เห็นว่ากรีดยางเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูผลผลิตใช่ไหมคะ
ครับครับ
เปิดหน้าเปิดตาหน่อยดีไหม
ครับครับได้ครับได้
เออท่านผู้ชมจะได้จำว่าชวนเจ้าเดิมไหมนะคะ เออคุณชวน เป็นยังไงบ้างวันนี้มากรีดยาง
ก็ ดู
หลังจากที่ใช้ โอ ทู Super วันนั้น ที่พวกเราได้ทดลองให้ท่านผู้ชมได้เห็นวิธีการใช้ใช่ไหม
ครับผมก็โอทูซูเปอร์พรีเมียมครับผมครับ
ค่ะ คุณชวนเคยใช้มาก่อนไห โอ ทู Super เนี่ย
ยังครับเมื่อก่อนที่ใช้จะใช้ของตัวเก่าครับ
ตัวเก่าก็เป็นโอ
ตัวเก่า
ทู คอลลาเจนหรือว่า โอ ทู พรีเมียม
เป็นพรีเมียมพรีเมียมฮะเก่าสุดเลย
พรีเมียมโอ้ แล้วพัฒนามาใช้เป็นตัวซูเปอร์พรีเมียม
ครับ
มันมีความแตกต่างกันไหม
ก็ ตัวนี้เข้มข้นกว่าเยอะฮะ
เข้มข้นกว่าเยอะเลย
ครับผม
แล้วสวนยางเราเคยใช้ตัว โอ ทู ไหมคะ
โอทูมัน
สวนยางเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยเคยใช้ไหมคะ
ครับครับเคยใช้เคยใช้ฮะ
เคยใช้
ครับ
แต่วันนี้คุณชวนบอกว่าหลังจากที่เอา โอ ทู ซูเปอร์พรีเมียมมาใช้มันเข้มข้นกว่าเดิม
เข้มข้นกว่าเดิมเยอะเลย
ที่บอกว่าเข้มข้นมันเข้มข้นในด้านอะไรบ้างเนี่ย
ก็มันฉีดได้เยอะขึ้นครับ
คำว่าได้เยอะคือปริมาณใช่ไหม
ครับ คือปริมาณฮะปริมาณแล้วก็
อ่า อ่า
ผลผลิต
ได้ปริมาณเพิ่มขึ้น
ครับผม
อ่า
ผลผลิตเพิ่ม
ผลผลิตเพิ่ม
ครับ
อ่า ปริมาณเพิ่มหรือผลผลิตเพิ่มก็อันเดียวกันนะคะก็คือดูแล้วมันดีขึ้น
ครับผม ดีขึ้น
ลักษณะความสมบูรณ์ของต้นยางมันเปลี่ยนไปไหม
มันก็ดูผิวก็สวยฮะ
อ่าผิวสวยถ้าปริมาณเพิ่มผลผลิตเพิ่ม
ผิวสวยขึ้นครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
ครับ หน้ายางหน้ายางก็จะ
ความสมบูรณ์ของต้นยาง
ครับกรีดง่ายขึ้น
อ่า
ผิวผิวเปลือกมันก็จะอ่อนฮะ
มันอ่อนมันนุ่มใช่ไหม
ครับผม
เออวันนี้เราโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยได้ไหมว่าน้ำยางจะไหลเยอะอย่างคุณพูดไหมน้ำยางเปลือกยางจะนุ่มไหม
อ๋อได้ได้
กล้าโชว์ไหม
ได้พี่ได้
อ่าอ่าค่ะค่ะท่านผู้ชมมาดูเอาต้นไหนดีต้นใกล้ๆเราไหมจะได้ไม่ต้องเดินไปไกล
ต้น
เอาแล้วแต่คุณนะคุณเป็นเจ้าของสวน
ครับ ต้นนู้นก็แล้วกันพี่
อ่างั้นเชิญท่านผู้ชมมาที่ต้นนี้ก็แล้วกันค่ะ
ใกล้ๆ
อ่าดูใกล้ๆเดี๋ยวอ่าให้ทีมงานเอาตัว โอทูซูเปอร์มาดูด้วยเนาะ
ครับครับ
อ่าค่ะทีมงานค่ะเชิญเลยค่ะอ่าคุณประธานเชิญเลยค่ะ อันนี้ต้องเอาตั้งขึ้นใช่ไหมคะถ้วยถ้วยรองน้ำยาง
จะคว่ำซะก่อนสิ คว่ำไว้อย่างนี้ก่อนถ้าถ้ามันไหลมาถึงเราค่อย
อ๋อค่อยตั้งขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า เราจะเริ่มต้นตั้งแต่
ที่จริงจะจะลอกขี้ยางเก่าออกก่อนก็ได้หรือว่าจะกรีดเลยก็ได้เพราะว่า ถ้าคนชำนาญแล้วเขาเขาจะกรีดเลยถ้าลอกมันจะช้า
อ่า อ๋อจะเสียเวลา
เสียเวลาฮะ
อ่ามืออาชีพก็คือลุยเลย
คือคือลุยได้เลย
ค่ะ
ครับเอาเลยไหม
เอาเลยค่ะเดี๋ยวกล้องต้องตามมานะคะ
ครับผม
เดี๋ยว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 
ครับ
เอาเลย
เอาเลยนะ
ค่ะเอาเลยค่ะคุณชวน
ครับผม
เปลือกยางเป็นไงนุ่มอย่างคุณพูดไหม
ครับผมเข้าง่าย
นุ่มหนาใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห ดู
เห็นไหมน้ำยางไหลแล้วครับ
โอ้โห
อืม
ตอนนี้
อืมอืม
โอ้โหน้ำยางไหลเลย
นั่นแหละ
ค่ะ
นั่น
มาแล้วบางที
โอ
อ่า
บาง้ทีจะหงายถ้วยแทบไม่ทันนะครับ
ไม่ทัน
โอ
บางต้นนะ
<laughs>
้
ฮะ
แต่เราต้องกรีดก่อนถึงจะหงายคว่ำไว้ก่อน
ครับไม่งั้นบางทีมันมีเศษอะไรมันจะร่วงไปฮะ
<laughs> อ๋อ
ถือว่าหยดดีมากเลยนะ
โอ้
ค่ะค่ะ
เยี่ยมเลย น้ำยางไหลดีมากเลย
ค่ะ โอ้โหนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไง ดีไหม
ครับอันนี้ทีนี้ขนาดกรีดตอนเช้านะ
อืม
ถ้าว่ากรีดในเวลาของเขากลางคืนมันจะเย็นมากๆแล้วมันจะ มันจะไล่หยดที
อืม ก็คือภูมิอากาศก็มีส่วน
มีส่วนมีส่วน
ต้องเย็นใช่ไหม
ต้องเย็นฮะ
อากาศอุณหภูมิต้องต่ำแล้วก็น้ำยางจะไหลเยอะ
ครับ ไหลเยอะแล้วก็
แต่วันนี้ก็สายแล้วนะ ประมาณจะแปดโมงแล้ว
นี่ก็ยังยังถือว่าโอเคดีอยู่ฮะ
เออ ค่ะ
ยังทีอยู่ดูฮะ
จะแปดโมงแล้วนะคะแต่ว่าน้ำยางก็ยังไหลดี แดดก็เริ่มออกแล้ว
ครับ
อ่า ก็คือสภาพภูมิอากาศก็ อ่าอย่างอย่างที่คุณชวนบอกนั่นแหละ
ครับ
อ่า มันต้องอุณหภูมิต่ำจะได้ผลดี
อ่าเย็น ฮะ
ทีนี้คุณชวน ปกติเกษตรกรเขาจะกรีดช่วงที่เป็นยังไง
หยดที ประมาณตีสองครับน้ำยางตาม ตามที่สกยเขาบอกนะตีสองมันจะเย็นสุด
ค่ะ ประมาณตีสองตีสาม
ลงมาครับผมตีสอง
ก็คืออาอากาศหนาวเย็นใช่ไหมอากาศหนาวเย็น
อากาศมันจะเย็นละครับ
เวลาเรากรีดตรงนี้ก็จะได้ผลผลิตดี
ครับน้ำยางมันจะหยุดช้า
น้ำยางจะอยู่ช้า
หยุดช้าถ้าต้นมันเย็นน้ำยางจะไหลได้นานขึ้นครับผม
อืม โอ้ต้นเย็นอุณหภูมิต่ำตรงนี้ก็ต้องมีความเย็นความชื้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับผม ถ้าว่ามันอากาศมันร้อนอ่ะมันมันจะแห้งไวมันจะหยุดไหลไวน้ำยางก็จะน้อยอ่าตรงนั้นมันมีผลเหมือนกัน
อ่า อืม ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ แดดก็กำลังออกเวลาประมาณแปดโมงกว่าอย่างที่บอก
ครับผม
แต่ ผลที่เราเห็นมันก็ยังไหลอยู่
คือก็ยังไหลดีอยู่ครับยังไหลดีอยู่
อ่ายังไหลดีอยู่นะคะ ถือว่าตรงนี้มีความสมบูรณ์มาก
ครับ
นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาคุยท่านผู้ชมว่าผลผลิตดีๆ อย่างนี้มันเกิดขึ้นเพราะเหตุผลอะไร
ครับ
ค่ะ ก่อนจะคุยกันเรื่องผลผลิตที่ได้เพิ่มขึ้น เราพาท่านผู้ชมไปดูที่คุณชวนกรีดแล้วมันมีผลผลิตอยู่ในถ้วยยาง
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับได้ครับได้
ก็คือวันนี้แหละ
ครับ
พาพาท่านผู้ชมไปดู
ได้เลยครับไปเลย
อ่า ตามมาค่ะ
ตรงโน้นนะครับ
อันนี้ก็มีนะคะ โอ้นี่เยอะเลยคุณชวน
ครับผมโดนเลยครับ
ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ค่ะ ดูนะคะมาตะแคงถ้วยท่านผู้ชมได้ดู อันนี้กรีดเมื่อคืนนี่เหรอคะ
ครับผม
ตีสองที่ว่า
ตีสอง
เป็นไงเยอะไหม
ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลย
ครับผมถือว่าเยอะเลยล่ะเอา
ค่ะ โอ้โห เยอะเลยนะคะ
ครับ
ตรงนี้ น้ำยางเป็นไงข้นไหม
สวยขาวเนียนครับอย่างนี้
โอ้โห อืม
ถือว่าคุณภาพ
เป็นไง
ดี
ดีใช่ไหม ค่ะ ท่านผู้ชมคุณภาพดีตรงนี้ คุณจวนจริง ๆ แล้วกรีดยางมาแล้ว ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อ่า ต้องมาคุยว่าปีที่แล้วกับปีนี้มันแตกต่างกันยังไง ผลผลิตภัณฑ์ โอ ทู Super ก็คือตัวนี้ คุณชวนเอามาใช้ใช่ไหมคะ
ครับผมใช้
อ่า ใช้ทั้งหมดกี่รอบในสวนเราเนี่ย
ใช้อยู่ ประมาณสี่ห้ารอบแล้วครับพี่
สี่ห้ารอบห่างกันกี่วัน
สิบวันฉีดครั้งหนึ่งฮะครับผม
สี่วันฉีดครั้งหนึ่งครั้งฉีดเองเหรอคะคุณชวน
ฉีดเองเลย
ฉีดเองเลยผสมเอง
ครับ ผสมเอง
อัตราส่วนที่คุณชวนใช้
คือ ห้าลิตรต่อหนึ่งซีซี ฮะ
หนึ่งซีซีต่อน้ำห้าลิตร
ต่อน้ำห้าลิตรฮะ
เป้สะพายหลังไหมของคุณชวน
ของผมมันเป็นสิบห้าสิบห้าลิตรผมใช้สามซีซีต่อครั้งฮะ
อืม สามซีซีอืม
สามซีซี
ฉีดพ่นเอง
ครับ
สวนนี้ทั้งหมดฉีดพ่นไปห้าครั้งด้วยกัน
ห้าครั้ง
ผลผลิตก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะอ่าดูอีกครั้งนะคะ เพื่อความประทับใจอีกครั้งหนึ่ง สุดยอดนะคะ ตรงนี้ ทีนี้คุณชวนก็ต้องมาคุยท่านผู้ชมฟังว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะพี่แก้วคะ อ่ะคุณชวนเอาตัวนี้มาฉีดพ่นใช่ไหมคะ
ครับผมตัวนี้แหละพี่
ค่ะ ตัวนี้เลยคือ
เข้มข้นมากเลยตัวนี้
ชื่อชื่อชื่อว่าอะไรท่านผู้ชมยังบางคนยังงงอยู่
โอ ทู Super Premium ครับผมครับ
อ่าผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ โอ ทู
ครับ
อ่า ที่คุณชวนบอกว่าเป็นไง
ตัวนี้
ผลผลิต
ผลผลิตดีแล้วก็ <clears throat> ฉีดได้เยอะขึ้นความเข้มข้นดีครับ
ค่ะ ค่ะ ที่ว่าได้เยอะมันเยอะยังไงจากผลผลิตของปีที่แล้วกับปีนี้แตกต่างกันยังไงคุณชวน
ครับปีที่แล้วมัน น้ำยางมันจะ
พี่แก้วเถอะเข้ามาค่ะ
จะไหลช้ากว่านี้นะผมว่า
อ่า
ฮะ
ก็คือคุณมากรีดเองนั่นแหละจากปีที่แล้วใช่ไหม
ครับครับ
อ่า
ความรู้สึกว่ามันมันมันเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับ มัน
อืม
พอมาปีนี้มันมันไหลดีแล้วก็
ค่ะ
จะนานขึ้น
นานขึ้นก็คือมันก็ต้องได้เยอะขึ้น
นานขึ้น ครับ
อ่า
แน่นอน
แล้วทีนี้ผลผลิตของคุณชวนเป็นยังไงบ้าง ต่อวันเคยนับไหมแผ่นยาง
แผ่นยางนี่ตอนนี้มันกำลังพัฒนา ไปเรื่อยๆ
อืม
มันจะเพิ่มวันละแผ่นวันละแผ่น
เพิ่มขึ้นทุกวันเลย
เพิ่มทุกวันครับ
เป็นอย่างนั้นไหมพี่แก้ว เคยมาดูไหมในผู้แนะนำเป็นยังไงบ้างพี่แก้วอ้าว
เป็นค่ะ เคยดูค่ะเคยมาดูค่ะคือ ครั้งแรกที่มาดูนะคะ เขาจะได้สามแผ่นค่ะ
วันแรกใช่ไหม
อ่าวันแรกวันแรกได้สาม
วันแรกเลยครับ
อืม
แผ่น
ค่ะ
วันที่สองก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นสี่แผ่นอย่างนี้
สี่
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
วันที่สามล่ะ
ตอนอ่าตอนตอนนี้ก็
วันที่สามก็ห้าแผ่นใช่ไหม
วันค่ะ วันที่สามก็ห้าแผ่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างนั้นเหรอคะคุณชวน
ครับผมตอนนี้มัน เพิ่มมาจนเก้าแผ่นละตอนนี้
ต่อวัน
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 โอ้โห
ครับ
ก็คือเพิ่มทุกวันทุกวัน
ครับพอมาวันนี้ผมดูแล้วมันน่าจะเกินเก้าแน่นอน